สวัสดีครับ สวัสดีไปยังพี่น้อง เอฟ ซี ครับจูอา Channel ครับพร้อมกับ เอฟ ซี คนเฝ้าไร่ครับ มื้อนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งกับรีวิว การใช้ฮ่องเต้ของคนเฝ้าไร่ครับร่วมกับลูกทุบครับ การใช้ร่วมกับลูกทุบก็ เท่าที่เบิ่งครับบ่ได้ติดปัญหาอุปสรรคแต่อย่างใดครับคือการใช้งานคล่องตัวดีครับแล้วก็ ถือว่าถือว่าลงโตทีเดียวครับ และพี่น้องเห็นหางต่ำๆครับแต่ว่าในการประคององศาของฮ่องเต้ของเฮาก็ยังคง ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคเลยทีเดียว ครับถึงขนาดหางจนสิสักดินแล้วแต่ว่าฮ่องเต้เฮายังใช้งานโดยประสิทธิภาพที่ถือว่าเต็มร้อย ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ในแผนการพัฒนาขั้นต่อไปครับในการ ขับผลิตอุปกรณ์ชิ้นส่วน เป็นถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริม ที่ประยุกต์ใช้ในภาคของการเกษตรเกี่ยวกับรถไถเดินตามครับ ลูกทุบครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่การพัฒนาของเฮาก็จะได้ อาคิดค้นครับพี่น้องก็ติดตามไปเรื่อยๆครับสิมีการเฮ็ดลูกทุบ พร้อม ในอนาคตข้างหน้าครับขอเวลาเคลียร์ ในส่วนของฮ่องเต้ ให้มันลงโตกว่านี้ครับ ถ้ามีเวลาพอ สินค้าชิ้นต่อไปอาจสิเป็นลูกทุบก็ได้ครับถ้าพี่น้องสนใจก็ลองทักมาถามเบิ่ง ครับสำหรับ พี่น้องในโซนภาคกลางบ่เป็นเรื่องแปลกครับสำหรับลูกทุบเพราะเพราะเพิ่นมีใช้กันอยู่ทุกบ้านอยู่แล้วแต่ว่าในโซนของภาคอีสานของเราครับที่มีเริ่มสิมีการนิยมนำมาใช้กันอย่าง ถือว่าเริ่มสิแพร่หลายครับสำหรับพี่น้องที่เฮ็ดนาปังก็จะพอได้ รู้ได้เห็นกันอยู่ ครับสำหรับใน โซนบางโซนครับเป็นบ่ว่าสิเป็นทางอีสานตอนบนก็จะบ่ค่อยมีปานใดครับเพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดนาครั้งเดียว ก็จะเป็นนาปีธรรมดาเขาจะเป็นจะเป็นหว่านแห้งซะส่วนใหญ่ ก็เลย ลูกทุบก็บ่จำเป็นปานใดแต่ว่าสำหรับพี่น้องภาคอีสานใต้หรือว่า ในโซนที่มีเขื่อนมีระบบน้ำหรือว่าระบบสาธารณูปโภคที่เพียงพอ ก็จะได้ใช้ ให้เห็นอยู่ดอกครับพี่น้องสำหรับลูกทุบ สินค้าชิ้นต่อไปครับพี่น้องคอยติดตามกันแล้วกันสำหรับคนเฝ้าไร่ครับชูอา Channel ครับจะมี อาจจะมีลูกทุบลูกทุบนี่ เป็นสินค้าชิ้นต่อไปให้พี่น้องได้ใช้บริการครับ
สูงหน่อยดี เอาบ่
ลูกทุบพึ่งเฮ็ดนะครับ เอามาทดลองเป็นมือแรกครับ พี่น้องสังเกตได้องศาของลูกทุบ ยังบ่ได้สัดส่วนเท่าใดครับสิมีการแก้ไขซะก่อนแต่ว่าในการ วาง ฟันหรือว่าไอ้แขวที่ใช้ซับซับดินซับหญ้าหรือว่าองศาของแขวผ่านแล้วครับองศาของฟันแต่ว่ายังอยู่ที่เอ่อตัวคานลากจูงแล้วก็ช่วงของบูทครับองศายังบ่ได้เท่าใด ก็จะเฮ็ดให้หางรถต่ำเกินไปครับอาจสิได้ อ่าทำการ นี่กับองศาของ ตัวนั้นใหม่ครับตัวองศาของลูกทุบ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับสำหรับคลิปมื้อนี้ครับ อ่าฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับพี่น้องที่สนใจฮ่องเต้คนเฝ้าไร่ครับติดต่อ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สองครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สี่ สอง แปด หก หนึ่ง หก ครับติดต่อมาทางจูอา Channel หรือว่าคนเฝ้าไร่ก็ได้คือกันครับขอบคุณ สวัสดีครับ